ฮัลโหล ก็อยู่ในห้องอัดนะครับตอนนี้ กำลังอัดเพลงละครเพลงที่สองอย่างที่บอก เพลงนี้ได้พี่เต็นธีรภักดิ์นะครับเป็นคนมา produce เขียนเนื้อแต่งทำนองทำดนตรี คนเดียวเหมาหมดเลย ชื่อเพลงจะเป็นเธอได้หรือเปล่า พี่เต็นแต่งชื่อเหมือนกัน ก็ ตอนนี้ก็รู้สึกจะสี่ทุ่มแล้วมั้งกี่โมงแล้วมั้ง สี่ทุ่มครึ่งจะห้าทุ่มแล้ว ยังไม่เริ่มร้องเลย เหมือนจะยาวครับวันนี้ เพลงนี้ร้องยากด้วย ก็ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้คิดว่าน่าจะต้องหายตัวไปร้อง สักสองชั่วโมงนะคิดว่า ไงก็ ให้กำลังใจกันด้วยแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่างหรือว่าเบรกอะไรเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูกันอีกแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอตัว ไปอัดก่อน